นี่คือปีเตอร์ และนี่ล่ะ ปีเตอร์ และนี่คือปีเตอร์สวัสดีคนดูด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel HeadBusy ครับวันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Gmod กันอีกเช่นเคยนะครับโอ้โหเกมนี้นี่มันมีอะไรให้ไม่สิ้นสุดจริงๆเลยนะโอเคครับผมวันนี้เราจะมาอยู่กันในสิ่งที่ทุกคนน่าจะกลัวกันนะครับนั่นก็คือเจ้าปีเตอร์ยักษ์นะครับผม ดูเขาก็คือปีกนะครับดูหนวดขา พูดไม่ถูกครับผมโอ้แค่ตัวธรรมดาอยู่ที่บ้านก็กลัวกันชิบหายไปวอดอยู่แล้วนะครับเจอปีเตอร์ยักษ์บุกเมืองนะครับโอ้โห ผมพูดเลย มันทำอะไรมันระเบิดได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหบินหนีมันโอ้โห ผมพูดตรงๆเลยฮะ มันโคตรน่ากลัวเลยคุณดูขาสิครับโอ้โหเฮ้ยมึงทำอะไรนะเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ผมว่าเราคงใช้สเปรย์ฉีดแมลงไม่ได้ครับเราต้องใช้ RPG นะครับมึง <laughs> อ้าว เงียบ แล้วก็ทำอะไรนะครับ เฮ้ย ดูสิครับน้ำตาลเลยครับโอ้โห มึงเป็นก็อดซิลล่าเหรอโอ้โห โอ้โหนี่ โอ้ยเขาพูดอะไรไหมก็โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนปีเตอร์มันมีกี่ขานะ6ขาป่ะนี่กี่ขาเนี่ย อุ้ย ดูดิระเบิดได้ด้วย เฮ้ยโอ้โหทำอะไรน่ะ เฮ้ยมึงขี้เหรอหรืออะไรเอ้ยโอ้โห โอ้โหตกเลยครับตกเลยเดี๋ยว เฮ้ยกูเห็นหนวดอะไร มันทำอะไร เฮ้ย นั่นหนู ผมฆ่ามันได้ไหมเนี่ยครับผมว่าผมเรียกทีมมันฆ่าเจ้าตัวนี้ดีกว่าครับนี่ฮะเราต้องการกำลังเสริมครับผมต้องเรียกกองทัพหน่วย FBI นะ โอ้ แป๊บเดียวเละเละเลยฮะโอ้โหจะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย จัดไปครับสไมเลอร์ เฮ้ยสไมเลอร์กูให้มึงมาฆ่าแมงสาบไม่ได้มาฆ่าหน่วยกู จัดไปทีมงานเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ยนี่ฮะ นี่คือหน่วยปฏิบัติการ F-14 ขออนุญาตนำเครื่องขึ้นครับผม ขณะนี้มีปีเตอร์ตัวยักษ์บินอยู่รอบมือนะขออนุญาต ปราบปีเตอร์นะผมวู้ฮู้ เดี๋ยวมึงเจอกู ง่ายมั้งไงครับ เราเจอเป้าหมายแล้วครับ ยิงเลยครับผมวู้ฮู้ ว้าว กูควรไปฝึกขับเครื่องบินก่อนดีไหมวะกู จัดยาน Star Wars เลยมาเลย ไปครับ Star Wars เลยไหม มึงอยู่ไหนกูเจอมึงแล้วน่า เฮ้ยเดี๋ยวหลบก่อนโอ้ยเรียกอะไรกันดีอะไรอะไรดีนะอะไรดีอะไรดีอะไรดีรถแข่งโอ้โหจะมาทำอะไรได้หรอมีอะไรที่ว่าจะต่อกรเขาได้ไหมครับตัวนี้มีอะไรที่พอจะยิงได้อีกไหมครับลองนี่ครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยมาแล้วเดี๋ยว ให้กูขึ้นยานก่อน อุ้ยเดี๋ยวผมขึ้นยานแล้วครับผมขึ้นยานแล้วยานนี่แล้วเรา นี่ครับ นี่ควรจะเป็นยานจาก Star Wars ใช่ไหมฮะนี่ฮะนี่ฮะ test ก่อนนะโอ้โห นี่ดูแล้วไม่ธรรมดาครับ บินยังไงก่อน บินยังไงก่อนเดี๋ยว ฮึบ มันต้องอย่างนี้โอ้โห มาแล้วครับผมไม่กลัวเรา ไปเลย โอเคครับผมจบไปแล้วนะกับการหนีปีเตอร์ยักษ์นะครับพูดเลยว่าโคตรสยองเลยครับแบบว่าโอ้โหผมพูดตรงๆเลยว่าแค่ตัวธรรมดามันก็น่ากลัวมากอยู่แล้วครับแล้วแค่ตัวธรรมดากางปีกเนี่ยก็กระเจิงกันทั้งบ้านแล้วครับวันนี้เจอตัวใหญ่ที่แบบใหญ่ระดับก็อดซิลล่านะครับมากางปีกใส่เราแถมไม่พอยังพ่นน้ำกรดใส่เราด้วยนะครับโอ้สยองสุดใจจริงเลยครับ โอเคผมถ้าใครชอบนะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ HeadBusy ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันฮะบาย